พี่น้องคะมาเผยความรู้สึกของอีหล่าน้อยน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ กับอัลบั้มเพลงใหม่ค่ะ หลังจากที่นะคะแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนกสิฮู้แล้วนะคะว่า เพลงใหม่ล่าสุดหรืออัลบั้มใหม่ล่าสุดของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนั่นคือเพลงลำโขงบ่กันหัก แล้วทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ได้ออกมาเผยความรู้สึกกับเพลงนี้พี่น้อง มาเผยความรู้สึกกับเพลงนี้พี่น้องคะว่าเป็นเพลงที่ร้องยากมากๆ เป็นเพลงที่คีย์สูงมากๆพี่น้องคะแล้วทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาพรบ่ทำให้แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ผิดหวังค่ะ แล้วเพลงใหม่ของอีหลาน้อยทางด้านย่าจ๋าหรือย่านุบอสนุนะคะ หมอลำเสียงวิหก ก็ได้ แย้มออกไปแล้ว บางส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเนื้อหาของเพลงนี้ค่ะ ได้ครูเพลงก็คืออาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์คนเก่านั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอาจารย์ครูบุญครูบารมีของน้องอ๊ะอายสกุณาพรได้มาแต่งเพลงนี้ให้กับอีหลาน้อยอีกคือเก่าค่ะ ถือว่าเนื้อหาของเพลงนะคะ การันตีไว้ใจ ไว้ใจในฝีไม้ลายมือของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์โลดพี่น้องคะว่าสิออกมาได้ดีส่ำใดค่ะ แล้วสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ได้ไปฟังทางด้านนะคะ อาจารย์สวัสดิ์สารคาม แล้วสำหรับคลิปนี้ค่ะยายสิทธิ์ได้ไปเห็นน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ บอกว่าเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากมากๆ เป็นเพลงคีย์สูงมากๆ มาฟังพี่น้องคะคำเว้าของน้องอ๊ะอายสกุณาพรกับ เพลงนี้พี่น้อง
ไม่ใช่
ไอ้ท่อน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 ฮุกด้วย
อ๋อ ท่อนฮุก
นอนคงเจ้าเอ้ยบอก
แม่จะ
อ่าวางไหน
แม่ลำพองเจ้าเอ๋ยกันนะใครช่วยเป็นพยาน
อ๋อมองมองนี่มองอยากกั้นทักเลยเห็นบ่
แม่จะ
เออเป็นไหนมันสูงผักบ่สูงบ่
สูงกว่าครั้งเลยจะขี่หยอดด้วยจ้ะ
<laughs> บ้าดประดานเลยบ่
แม่จะ
โอ้นี่ละศิลปินคนไหนมากมือรุ่นไหนระวังให้ดีนะ
ครับ
อ่าน้องอายสูงกระยอยกี่ยอยนั่นน่ะเยอะไปผู้ใดมาผู้ใดมาคนคนหลังที่แต่ว่าอาจจะมีกินมา แต่เกรุ่นพี่มากเนาะอ่ามือรุ่นเนี่ยอ่าพี่พี่การตองกับพี่เราออเขาจะมาเออแม่แม่แม่เราออกับ พี่การตองมันจะมาแต่ว่ามีกินอยู่หั่นน่ะกินกินน้องอาย
เอาไปสำรวจดู
เออ
เอาไปสำรวจเปิดประตูบ้างดู
ไม่เหม็นค่ะ ไม่เหม็น
เปิดเปิดประตูบ้าง
ลองลองยากแต่ว่ามันกับมวลนะเพลงเพลงผมแต่งมาดีอาจารย์บิ๊กพุ่มลินมันแต่งมาดีนะถือว่าเป็น
นี่แหละค่ะสิ่งที่น้องอ๊ะอาย สกุณาพรได้ออกมาเผยความรู้สึกค่ะสำหรับเพลงนี้เนื้อหาเพลงนี้ซึ่งมีคีย์ที่สูงมากๆจนทำให้อีหลาทำให้อีหลาถึงกับมีหยอดค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะความตามสร้างค่ะพี่น้องสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรแล้วก็คือไว้ใจว่าทุกอย่างยากกว่านี้น้องก็ทำได้สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรถือว่าเป็นเด็กน้อยที่มีแก้วเสียงที่สดใสเป็นคนที่มีแก้วเสียงใสมากๆเป็นคนที่ร้องบ่ว่าเสียงต่ำท่อนฮุบท่อนใดได้เบิดค่ะสำหรับอ๊ะอาย สกุณาพรพี่น้องคะเด็กคนนี้เก่งมากความสามารถอีหลีค่ะนี่แหละสิ่งที่ทำให้น้องอ๊ะอาย สกุณาพรได้มีทุกวันนี้ได้มีซุมื้อนี้เพราะว่าหนึ่งล่ะค่ะความเด็ดเดี่ยวความตั้งใจหรือว่าเป็นคนที่มีมีพลังหรือว่ามีอีหยังในโตหลายอ่ะพี่น้องเขาสิอธิบายแบบใดคืออ๊ะอาย สกุณาพรเป็นคนที่มีพลังเสียงและก็ power ในโตหลายทุกอย่างของอ๊ะอาย สกุณาพรคือออกจากโตของของเจ้าของเองหมดแหมพี่น้องเป็นเด็กน้อยที่มีหลาย character เป็นเด็กน้อยที่มีหลายบทหลายบาทเป็นเด็กน้อยที่มีหลายบุคลิกอ๊ะอาย สกุณาพรถือว่าเด็กอัจฉริยะใช้ได้ทุกสถานที่พี่น้องคะเป็นอีหยังที่ปังมากๆเป็นอีหยังที่มาแรงมากๆจับตามองพี่น้องคะเป็นอะไรที่ชวนให้เหล่าแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี จับตามองเด็กน้อยคนนี้ให้ดีพี่น้องแล้วช่วงนี้พี่น้องคะกำลังมาเป็นเป็นกระแสสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดทางด้านอ๊ะอาย สกุณาพรคือมาแรงมากๆเป็นอีหยังที่ติดลำดับสามคนแบบโตเต็งสามคนเด่นๆเลยค่ะที่แบบว่ามีแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ทางบ้านเข้าไปโหวตส่งกำลังแรงใจให้มากที่สุดค่ะตอนนี้นั่นก็คือน้องอ๊ะอาย สกุณาพรแล้วก็น้องคอปเตอร์วงศิลป์น้องอุ๋งอิงรัตนาพรสามคนนี่ก็คือสูสีกันมากพี่น้องคะมักไผเชียร์ไผพี่น้องศิลปินที่เฮาชื่นชอบให้กำลังแรงใจทุกศิลปินน้องๆทุกคนมีความสามารถทุกคนพี่น้องคะแต่เชื่อมั่นว่าแต่ละคนย่อมมีแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นของเจ้าของค่ะฝากไปถึงแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี เล่านั่นแหละค่ะคนที่ชื่นชอบศิลปินของตัวเองเข้าโหวตเข้าทรงไล่ซื้อศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบนะคะเพื่อรางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้นะคะแฟนคลับ เอฟ ซี แม่ๆของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรก็เช่นกันพี่น้องคะอย่าลืมค่ะ โหวตกันหลายๆพี่น้อง ผู้ใดโหวตบ่เป็นก็ถามลูกถามหลานเด้อพี่น้องคะซอยกันหลายๆ เพราะว่าโอกาส โอกาสแบบนี้น่ะไม่ได้มีมาบ่อย แล้วอีหลาน้อยของเฮาถือว่าเป็นอะไรที่สุดอึ้งมากๆสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรคือ เขาว่ายืนอยู่จุดนี้ได้จังใดนั่นแหมพี่น้อง อ่ะได้บ่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องคะแต่กำลังแรงเชียร์ของของแม่ๆเนี่ยก็คือเชียร์เต็มเต็ม speed เลยคือกันพี่น้อง เชียร์จนว่าสุดยอดคือกันล่ะพี่น้อง อันได้บ่ได้มันเป็นเรื่องธรรมดา อ่า แต่ด้วยพลังรักหรือว่าความฮักที่เฮามีอ่ะเฮาก็เชียร์ศิลปินที่เฮาชื่นชอบ นั่นแหละพี่น้องคะแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี อย่าลืมพี่น้อง อย่าลืมเข้าไปให้กำลังแรงใจน้องๆเหล่านั้นนะคะ ทุกคนเลยค่ะยายสิทธิ์หมายถึงทุกคน แต่เชื่อมั่นว่าเด็กๆเหล่านั้นหรือศิลปินเหล่านั้นน่ะ เขาย่อมมี เอฟ ซี เป็นของตัวเองที่ยายสิทธิ์บอกอยู่นี่ มักไผเชียร์ผู้นั้นโหวตให้ผู้นั้นพี่น้องคะเป็นกำลังแรงใจให้ผู้นั้น นี่คือสิ่งที่พลัง เอฟ ซี ที่สิมีให้ต่อศิลปิน คนที่เป็น เอฟ ซี โตโยงของไผของมันน่ะ คือยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่ารุ่นสุดยอดเลยล่ะพี่น้องสำหรับงานนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆ ผู้ใดได้ก็ดีใจนำค่ะพี่น้อง นี่คือเว้าจากใจผู้ใดได้ก็ดีใจนำแต่ว่าสิ่งที่ยายสิทธิ์เว้าอยู่นี่ก็คือมักไผเชียร์ผู้นั้นโหวตให้ผู้นั้นแม่นบ่พี่น้องนี่คือสิ่งที่เฮาสิเฮ็ดให้ศิลปินของเฮาฮักได้นั่นแหละค่ะพี่น้องคะจังใดก็ตามสร้างนะคะ ฝากไปถึงแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะโหวตให้ศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบโหวตให้สุคนนั่นแหละพี่น้องผู้ใดอ่ามักไผโหวตให้ผู้นั้นนะคะ แล้วมื้อนี้ยายสิทธิ์มาเว้าถึงน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ที่เพิ่นได้เผยความรู้สึกกับเพลงใหม่อัลบั้มใหม่ที่น้องได้เข้าห้องอัดไปแล้ว แล้วตอนนี้รอแต่มือสิปล่อยซิงเกิลเพลงใหม่เท่านั้นพี่น้องคะ รอเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานบอสนุบอสนกคงสิบ่ให้พี่น้องรอโดนเชื่อมั่นแบบนั้นค่ะสำหรับอ๊ะอาย สกุณาพรคือสุดยอดมากๆ เก่งมากๆนะคะ อย่าลืมส่งกำลังแรงใจให้น้องอ๊ะอาย สกุณาพรได้มีชื่อเข้าร่วมในรางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้ด้วยนะคะ ฝากไปถึงแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี สู่ขู่สุขคนค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ